ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพ พร พารวยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาติดตามช่องสุภา พร พารวยเด้อค่ะเด้อเขามาเบิ่งมาชม มากดไลค์กดแชร์ช่องสุภา พร พารวยแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้พามากราบพระอาจารย์ตีหรือว่าพระธุดงค์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แอดก็มาถึงวัดพระตีแล้วเด้อค่ะเด้อไปขึ้น ไปนำนมัสการเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ค่ะไปไปพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ
บ่ทันอา
ยังยังยัง
จัดการไปเลย ต้องเดี๋ยวต้องใหญ่บ่ลงมื้อ
จ้ะ
สิลงช่วงแลง
โอเค
เฮ้ย มันแข็งแรงหาคนก็มีแค่ไหน
มันเปลี่ยนไปทั่วทีปหักขามันแหน่บ่พอ
ได้แล้วค่ะอาจารย์
เดี๋ยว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 มึงรู้ดิ
เอาแล้วเนาะ
จ้ะ
นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะอาจารย์
อ่า อ่าอาจารย์ก็ เริ่มต้นเนาะ
กราบนมัสการครับ
จะ
พระอาจารย์
โยมทีมงาน ยูทูบ เราเนาะ
ค่ะ
เออ มา มาก็คือว่าเฮามานี่เนาะ เฮาก็สู้กันมาหลายยกหลายเข้าก็แม่นมวยก็คือว่า
ไปเฮ็ดของมึงเจ้ารถ ไปเฮ็ดให้ก็แล้วไปเอิ้นดอก
ยกหาแม่นบ่ล่ะเขาตีกันจบนี่ยกหานี่เนาะมวยเนาะ มวยเขาจบตียกห้าโอ้ยเสียงน้ำแข็งปั่นเสียงคนเท่
ไปไปสบาย จบ
เขาตกแตกปั่นเลขแปดเถอะเนาะ <laughs> เออ
สอง
เมื่อคืนนี่ก็เป็นมิตรหมายที่ดีอาจารย์ก็ได้ที่มิตรฝัน
ไป โอ้
อาจารย์ก็ฝันว่าเออ ต้นหอมน่ะเอา ฟักทองมาให้อาจารย์ เนาะ ฟักทองมาให้อาจารย์เจ็ดหน่วย กับเอ่อสับปะรด
โอ้
สับปะรด มาให้อาจารย์ห้าหน่วย
เออจะได้เข้าตลาดอีกว่ะ ของไม่พอ
ในความฝันกันมาเนาะ อันนี้ฝันใหม่มันก็คือใหม่
บ่ยิ้มบ่สองน้ำคนบ่
อาจารย์ก็เลยได้หยิบเอา
บ่เมื่อย
ก็มาถวายอาจารย์ ในนิมิตความฝันอาจารย์ นั่นละ ก็ สิเขียนหยังอีกล่ะ
ก็สิเขียนหยังค่ะ
ฮะ แม่นบ่ล่ะ
ปีไม่ให้เสมียน
ฟักทอง เจ็ดหน่วย สับปะรด ห้าหน่วยหรือว่าปักนัดนั่นล่ะ เอามาให้อาจารย์เอาปูว่าซั่น เอาปู เอาไปให้แม่ออกหนึ่งเด้อว่าซั่น
ค่ะ
อันนี้บอกให้เขาเฮ็ดให้ฉันว่าซั่น ก็เลยได้รับเอาว่าเป็นความนิมิตหมายที่ดีถ้าฝันจังสี่ ถ้าฝันว่ามีคนเอานั้นเอานี้มาถวายมันก็เป็นโชคเป็นบุญในของวัดของว่าเฮาเนาะ
ค่ะ
อันนี้ฝัน อาจารย์ฝันอันนี้คือความฝันของอาจารย์ ว่าอาจารย์เป็นพระอาจารย์ก็โกหกบ่ได้ ฝันผิดศีลข้อสี่ พระภิกษุตัดยังไงตัดอย่างนั้นฝันยังไงฝันอย่างนั้น อาจารย์ก็เอาตามนิมิตอาจารย์ฝันนี่ละ ว่าฝันมาจังสี่ เพราะว่าคำว่าพระ ต้องหนึ่งไม่โกหกไม่หลอกตัวเอง ไม่หลอกตัวเองถ้าเราหลอกตัวเองก็เท่ากับเราโกหกคนอื่น แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละคำว่าพระ ถ้าเฮามีสัจจะเฮ็ดหยังเฮาก็ศักดิ์สิทธิ์ปากเฮาก็ศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้เปิ้นให้ปากไปด่าเขาดิ ให้ศักดิ์สิทธิ์ เออ พูดตรงพูดจริงทำจริง เปรียบเสมือน ฟ้าฝนตกนั่นล่ะ คือจังพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่า ถ้ามีแตะลม ก็บ่มีความหมายบ่มีฝนมา ลมฟื้มากเสือ เว้าแล้วทิ่มไป อันนั้น บ้านนี้ ถ้ามีแต่ฟ้าร้อง บ่มีฝนบ่มีลมก็บ่มีความหมาย
ค่ะ
เพิ่นว่า เออ ถ้ามีแต่ก้อนเมฆฝนบ่ตกก็มีความหมายเมื่อซื่อๆกระจ่างไป เฮ็ดจังไดบ้านนี้ จังค่อยมันสิมันครบสามสิบสอง สามสิบสองประการคำว่ามนุษย์นี่ พูดแล้วทำพูดจริงทำจริงก็เปรียบเสมือน ลมมา ฟ้าคะนอง สีฟ้ามืด ฝนตก จักอย่าง มีกี่อย่าง
สี่จ้ะ
ถูกต้องแล้วลูกถูกต้องแล้ว คนเรา ก็ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สี่อย่าง พูดจริงทำจริงพูดแล้วทำนิสัยของคนมีอยู่กี่อย่างหนึ่งพูดแล้วว่าเฮ็ด สองเดี๋ยวกูเอาไว้ก่อน สาม เฮ้ย มนุษย์คนเราติดคำว่าอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยว ทำไมมนุษย์คนเราเกลียดวันจันทร์ เช้าวันจันทร์ก็ตอบว่ากันว่าขี้เกียจ
จักกันเนาะ <laughs> อีการเฮ็ดงานบ่
เป็นวันเริ่มต้น
เออ เพราะ
วันเริ่มต้นทำงาน
วันเสาร์นี่ฮาวดิ
ค่ะ
มันจะได้หยุดดิ
วันอาทิตย์ หยุด
ค่ะ
ช่วงตีห้า เมาค้าง <laughs> หาเอ้ยคือเร็วเถอะวันนาฬิกาสองโมงแล้ว
ค่ะ
เกลียดที่สุดคือเช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์ก็คือวันใหม่ของเราที่เราจะได้สู้ชีวิตต่อ วันเสาร์ก็คือว่าวันให้พักผ่อนกับครอบครัวใกล้ถึงวันอาทิตย์พาครอบครัวไปกินข้าว เออหรือว่าจะไปกินจิ้มจุ่มกินหยังก็ได้แล้วแต่ที่มันมีประโยชน์
ค่ะ
เออ วันอาทิตย์คือวันพักผ่อนให้เรามีแรงสู้งานต่อไป ธรรมะดินี่ เออ ธรรมะนั่นแหละเช้าวันจันทร์เราก็มีแรง วัน วันเสาร์ วันเสาร์ก็คือว่าวันพักผ่อนถ้าคนไม่มีครอบครัวก็พาพ่อพาแม่ไปเลี้ยงสังสรรค์ไปกินจิ้มจุ่มไปกินอะไรก็ได้เลี้ยงท่านเออ จะทำอะไรก็ให้พ่อแม่กินก่อนถ้าคนมีครอบครัวก็พาลูกเต้าเดาดากไป เห็นว่าล่ะ
<laughs> ค่ะ
เอาจังสีรถดิอาจารย์ปรุงปรุงดิ นั่นแหละคือความเป็นจริง ถือบ่
จ้ะจ้ะ
ถือบ่คนเฮาก็ต้องถือศีลพร้อม มีศีลอย่างแน่เอา เอาเป็นคนพุทธว่ามีศีลอย่างแน่เอา
<laughs>
ห้า
อืม
แล้วก็ศีลแปด เห็นบ่ล่ะ ศีลแปดแล้วก็มาสิบ สิบแล้วก็มาสองร้อยยี่สิบเจ็ด เห็นบ่ล่ะ เนาะ
จ้ะ
เกิดเป็นมนุษย์รักษาศีลข้อใดข้อหนึ่งไว้ก็ยังดี คนเฮาพลาดกันมากคือข้อสี่ เมียนบ่ล่ะ ข้อสี่กับข้อสองนี่หลายแห่ง ไปเกิดปัญญาเนี่ยวะ
ข้อสี่คือหยังอาจารย์ข้อสี่
โอ้ยข้อสี่กัโอ้ยกะข้อมุสานี่เด้
มุสาโอ้พูดปดนี่วะ
เออ เออ
พูดเท็จนี่วะ
ฮะ
<laughs> เร็วไป
ข้อเจ็ดบ่มีข้อ
บ่บ่แม่นข้อข้อนั่นแหละข้อสี่น่ะมุสาเนาะ
เออเหรอ ข้อสี่นี่มุสา
ข้อสองเนี่ยอาจารย์ข้อสอง
ข้อสอง กะลักตัว
ลักทรัพย์บ่
โอ้ยว่ะทักษะติ
เออ ศีลหาคอมันควงกันไปหมดเลยแม่น้ำสายทั้งหานั่นนะ คันผู้สลาดก็หูตัว ข่อยอ้อมให้มุเจ้าเลยดิ
อ้าวแสดงว่า
เฮ้ยเอาแม่เอาแม่
<laughs> เชื่องี้บ่
ข้อสองกับข้อสี่
เออบ่
อ่า
อืม
มีหลายตัวเนาะอาจารย์
ปึกตั้งโดน
อืม เออเออ <laughs> นี่นะมันบ่ปองมันบ่ปอง
ข้อสองกับข้อสี่มันบ่ปอง
สองสี่
อืม
ช่วงนี้
ศีลห้า
ช่วงนี้
ศีลห้าข้อ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ เอาเอา
อีกแสดงว่ามีอีกเด้นี่
ศีลห้า รักษาศีลห้าก็เป็นพระได้ศีลแปดก็เป็นพระได้
ห้าสองสี่ เอาแปด โอ้
อีก
นะ
สินหากับโอ้ยหมด
ศีลแปด
ห้าแปด
ดอกกระดาษ <laughs> เอาไหม
หมดเด้อ
ศีลศีลห้าก็เป็นพระได้ ถ้าศีลห้านี่คล้องศีลนี่สิเป็นอิหยังเพิ่นว่าถ้ารักษาศีลได้ เอา
เอา
เห็นว่าล่ะ
<laughs> ต่อไปพี่มงคล
ก็สามารถเป็นพรหมได้คือกันศีลแปดก็ได้คือกันให้เรารักษาศีล แม่นว่าล่ะ จนศีลแต่ละขั้นสิเป็นระดับระดับ ห้านี่สิอ่อนกว่าแปด แปดนี่สิอ่อนกว่าสิบ แม่นบ่ล่ะ ก็จั่งค่อยขึ้นมาสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาดนี้ เฮาไล่มาแม่นบ่ล่ะ ศีลห้าศีลแปดมันบ่มีแต่ศีลเจ็ดติ เราต้องเอาเอามาเติมแม่นบ่ล่ะ เออแต่ว่าคนเฮาซุมื้อนี้มันผิดข้อใดคือว่าข้อสี่กับข้อสอง ข้อสองสิไปล่ามใส่ข้อสามเพิ่นว่า รักโอ้ยลูกเมียใครก็รักผัวใครใครก็รัก เห็นบ่ล่ะ เอาแม่เอาเอาแม่เอา
ห้าสามแปดเจ็ดอหย่างอีกล่ะ
แม่น
เอาอาจารย์
โอ้เอาใส่ศีลสิบพุ่นติ
เอาอาจารย์มีสินหาสินแปดสินสิบ
ศีลสิบศีลของเนียนตัว
แม่นบ่คะอาจารย์
แม่น
อ่ะ
แล้วแต่สิพิจารณา เอา เออไล่ศีลก็ถือก็เนาะ เออคนคนเฮาซุมื้อนี้ ผิดอีหยังหลาย
ครับครับ
จ้าลูก